คุณบุญนิกานะคะจากจังหวัดชลบุรีมีความทุกข์แล้วก็โทรเข้ามาในรายการสวัสดีค่ะคุณบุญนิกาคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีเรื่องอะไรคะ
คือก่อนหน้านี้ตัวนุ้ยเองอะค่ะ ได้ทำการลงทะเบียนกู้เงินของ ไลน์ พี เค ค่ะ แล้วตัวนุ้ยอายุไม่ถึงยี่สิบอะค่ะ แล้วทีนี้ก็คือว่ามันลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วถูกไหมคะ
อืม
แล้วทีนี้คือนุ้ยจะยกเลิกอะค่ะ มันยกเลิกไม่ได้ค่ะ จะเปลี่ยนมาเป็นให้แม่กู้แทนอย่างเงี้ยค่ะ จะทำยังไงได้คะ
หนูอายุเท่าไหร่ล่ะลูก
หนูสิบเก้าค่ะ
สิบเก้า เด็กอายุสิบเก้าสามารถทำนิติกรรมสัญญาได้ นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์
อืม
สมบูรณ์ แต่ว่าเมื่อใดที่มีคนหยิบยกบอกอ้าวบริษัทไปทำสัญญากับเด็กอายุสิบเก้าได้ยังไงเขายังไม่บรรลุนิติภาวะเขายังอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ปกครองของพ่อแม่อยู่
ค่ะ
นะครับแล้วไปบอกยกเลิกสัญญา
อืม
ก็จะกลายเป็นสัญญานั้นก็กลายเป็นโมฆะไปก็แปลว่าเป็นโมฆียะ
อืม ค่ะ
อ่าก็คือทันทีที่บอกเลิกครับก็กลายเป็นว่าเป็นโมฆะใช้บังคับไม่ได้อันนี้ถ้าไปจะทำนิติกรรมสัญญากับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะน้องนุ้ยนะ
โอเคอะ อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าที่สิ่งที่หนูทำไปแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่บอกเลิกเนี่ยไม่มีใครหยิบยกขึ้นมาเนี่ยก็ใช้ได้ครับลูกใช้ได้
อ๋อแต่
ใช้ได้
แต่ของหนู
ทีนี้ถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็นแม่ถ้าหนูจะเปลี่ยนเป็นคุณแม่คุณแม่ก็ต้องเป็นคนไปทำสัญญาเองไม่ใช่หนูต้องไปเปลี่ยนเพราะจะบอกว่าหนูทำได้ไหมหนูทำได้ตราบเท่าที่ยังไม่มีการยกเลิกเขาก็ปล่อยกู้หนูมาได้เดี๋ยวนี้ไลน์ก็ก็ปล่อยกู้ใช่ไหมที่หนูพูดนี่คือไลน์ใช่ไหมที่เขาปล่อย
อืม ไลน์บี
ใช่
กู้เงิน
เคหรือ
ค่ะ
ใช่ไหม
เปล่าคะ ไลน์ บี
เอ
ใช่ค่ะ
เค
อใช่ไหมครับแล้วเขาให้ตังค์หนูมาหรือยัง
อืม
ยังยังไม่ได้เงินค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าหนูอายุไม่ถึงต้องยี่สิบปีขึ้นไปค่ะ
นั่นแหละเขาดูแล้วก็ถูกต้องเขาก็ไม่ทำสัญญากับคนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะถูกต้องเลยครับ
อืมค่ะ
ถูกต้องแล้วทีนี้ถ้าเขาไม่อนุมัติก็ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกไม่
ถูกต้องค่ะ
อืม
ต้องไปทำอะไร
อ๋อค่ะ
ใช่ไม่ต้องไปยกเลิกอะไรเพราะมันมันมันไม่สมบูรณ์
ไม่เข้าเกณฑ์อยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ครับไม่ยกก็คือว่าเขาก็ไม่ได้ทำสัญญาไม่ได้ตกลงไม่ได้โอนเงินมาให้หนูก็จบกันละครับ
จ้ะ อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าหนูอยากจะให้คุณแม่กู้ก็คุณแม่ก็ต้องเป็นคนกู้เองไม่ใช่มาทำแทนหนูครับ
ค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ
กู้เงินไปทำอะไรล่ะจะกู้ไปทำอะไร
กู้มาใช้หนี้นอกระบบที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะ
แล้วดอกเบี้ยเท่าไหร่หนูกู้จากไลน์อ่ะ
อืม
หนูกู้จากนอกระบบคนรู้จักอะค่ะกู้เขาร้อยละสิบค่ะดอก
ไม่ นอกระบบร้อยละสิบแล้วกู้จากไลน์ล่ะร้อยละเท่าไหร่
อืม
กู้จากไลน์ไม่แน่ใจค่ะ หนูยังไม่ได้ดูค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ขึ้นข้อมูลให้มากมาย หนูก็ไม่ได้สนใจตรงเรื่องดอกเบี้ยด้วยค่ะ
ไม่ได้สิไม่ได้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 หนูนุ้ย
แต่เขาบอก
หนูนุ้ยหนูจะไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยไม่ได
ต้องดูสำคัญที่สุดเนาะเอ้อค่ะ
หนูทำสัญญาไปก่อนเห็นว่าเขาปล่อยกู้แล้วก็กู้ไปก่อนแล้วก็ไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วถ้าดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบแล้วหนูยังจะกู้ไหมอ่ะ
มีมาดูข้อมูลนะพี่หนอม
ไม่กู้ค่ะ
นะ
วงเงินพร้อมใช้นะคะเขาบอกร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้าต่อปีจ่ายขั้นต่ำได้ทุกเดือนส่วนร้อยอ่าผ่อนชำระเนี่ยร้อยละสิบแปดถึงยี่สิบห้าต่อปีสิบสองเดือนถึงหกสิบเดือน
เห็นไหมหนุ้ย
เนี่ย ใช่ไหมคะ ไลน์ บี เค ใช่ไหมคะคุณนุ้ยคะ
ดอกเบี้ยแพงนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ดอกเบี้ยแพงนะลูกไม่ใช่ถูกนะ
สูงนะ
อ๋อ
ดอกเบี้ยบัตรเครดิตเนี่ยร้อยละสิบหก
อืม
ร้อยละสิบหกดอกเบี้ยบัตรเครดิต
ใช่ไหมคะพื้นฐานนะ
ดอกเบี้ยเนี่ยกู้เนี่ยร้อยเท่าไหร่ยี่สิบ
อ่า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 ค่ะ เนี่ยถ้าสมมุติเป็นเขาใช้ว่าวงเงินใช้ยืมพร้อมใช้ ร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้าต่อปี
นั้นต่อปีแต่ที่หนูไปกู้นอกระบบมันต่อเดือนนะสิบต่อเดือน
อืม
อ่าสิบต่อเดือนสิบสองสามสิบหกอ่ะร้อยปาเข้าไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหนูต้องดูนี่คือสาระสำคัญที่ลุงถามหนูว่าหนูกู้ไปทำอะไรแล้วหนูดูสัญญาไหมบอกหนูไม่สนใจเรื่องดอกเบี้ยว่าเท่าไหร่หนูอยากได้เงินไปปิดหนี้นอกระบบที่หนูว่าใช่ไหม
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหานะหนูนะ
อื ม อันนี้ของไลน์บีเค
แล้วนี่นอกระบบหนูเนี่ยเขามีทำสัญญากับหนูไว้ไหม
ก็ เอ่อ
ทำไหมถ้า
มีการทำสัญไม่
ถ้า
ทำสัญญาค่ะ
ทำสัญญาในสัญญาเขียนว่าร้อยละสิบหรือเปล่าครับ
ร้อยละสิบค่ะ
ถ้าถ้าในสัญญาทำไว้ร้อยละสิบเนี่ยเขามาฟ้องบังคับหนูไม่ได้เลยเพราะเป็นการเรียกดอกเบี้ยที่ผิด นะเดี๋ยวนี้คุกถึงสองปีนะปรับเป็นแสนนะเดี๋ยวนี้นะ
เกินนะเนาะผิดกฎหมาย
เรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดปัจจุบันนี้นะ ถ้าว่ากันไปแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถจะฟ้องบังคับหนูได้เลยเพราะเขาผิดกฎหมายเสียเอง
อืม
เป็นหนี้ต้องใช้ถูกต้องแต่จะเอาดอกเบี้ยตามที่บันทึกไว้ในสัญญาเนี่ยเป็นสัญญาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนี่ย
ใช่
สองปีหนึ่งแสนหรือสองแสนนี่แหละ
อืม
นะครับโทษปรับไม่น้อยนะ
ค่ะ
หนูเป็นหนี้นอกระบบอยู่เท่าไหร่
เป็นตอนนี้เป็นก็คือก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นเยอะแล้วค่ะก็คือพอไม่ได้ส่งเขาเขาก็ทบ ทบดอกเข้าค่ะมันก็เลยบานบานตอนนี้อยู่ที่แปดหมื่นค่ะ
อืมเอาเข้ามาเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เอาเขามาช่วงก่อนหน้านี้ก่อนก่อนที่มันจะบานนะคะมันอยู่ที่สี่หมื่นเพราะว่า
อืม
เอามาใช้จ่าย ยังยังไม่มากแล้วทีนี้มีช่วงระยะหนึ่งช่วงเดือน มิถุนาแม่หนูรถล้มแล้วขาหักไม่ได้ทำงานค่ะช่วงนั้นแหละค่ะเป็นช่วงที่เอามาเยอะเพราะว่าต้องเอามาใช้จ่ายหนูทำงานคนเดียวและหนูทำงานคนเดียวเพราะว่าหนูทั้งทำงานแล้วก็เรียนด้วยทั้งสองอย่าง
อืม อืม ครับ
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เลยให้แม่เขาพักยาวไปช่วงประมาณถึงได้สองเดือนเนี่ยค่ะยอดมันก็เลยบานจากสี่หมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแล้วก็มาถึงแปดหมื่นตอนเนี้ยค่ะเพราะว่าเขาทบดอกเขาด้วย ถ้าเขาไม่ทบ
ค่ะ
อืม
ดอกมันก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดหมื่นประมาณนี้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
หนูจะไหวเหรออย่างนั้นน่ะ
ความทุกข์เนาะดูแลคุณแม่ด้วยพี่หนอม
หนูถ้ามันเอาจำเป็นจริงๆนะคนที่จะแก้หนี้ให้หนูเนี่ยศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดชลบุรีเบอร์โทรศัพท์หนึ่งห้าหกเจ็ดช่วยเคลียร์หนี้หนูดีกว่าแทนที่จะไปหาหนี้อื่นมาโปะหนี้นี้หนูแก้ไม่หลุดหรอกลูกหนูแก้ไม่หลุด
อืม ค่ะ ใช่
หนูแค่เพียงไปเอาตรงนั้นมาก่อนแล้วมาปิดตรงนี้สุดท้ายตรงโน้นก็ร้อยละยี่สิบ
อืม
แล้วมันยี่สิบถึงเท่าไหร่เมื่อกี้น้องมี่บอกอ่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้าต่อปีค่ะ
นั่นก็คือพอเราผิดนัดปั๊บเป็นสูงสุดคือยี่สิบห้าเลยเห็นไหม
อื ม
แล้วยี่สิบห้าต่อปีอ่ะเยอะเหมือนกันนะไม่ได้น้อยนะลูก
ใช่ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าจ่ายขั้นต่ำได้ทุกเดือนก็ตามแต่ถ้ามันทบไปอีกอะเนาะ
อืมและจำไว้เลยการกู้เนี่ยอย่าไปจ่ายขั้นต่ำครับ
อืม
ไม่ว่าจะบัตรเครดิตหรือการกู้ในลักษณะไหนก็ตาม
ค่ะ
นะครับอย่าจ่ายขั้นต่ำถ้ามีจ่ายไปเลยคำว่าจ่ายขั้นต่ำเนี่ยมันล่อให้เราจ่ายน้อย
อืม
นะครับแล้วดอกเบี้ยเขาจะสูง
พี่หนอมเคยยกตัวอย่างด้วยนะเออ
นะครับมันมีประโยชน์เฉพาะช่วงที่เราไม่มีตังค์
ใช่ค่ะ
ที่เราจะยัง ยังจะไม่เป็นหนี้เสีย
อืม
ที่เราเขายอมไม่จ่ายขั้นต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนี่ยอันนี้มันดีอยู่แค่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่พอเรามีกำลังจ่ายได้จ่ายไปเลยครับอย่าไปอย่าไปจ่ายขั้นต่ำเพราะขั้นต่ำนั้นคุณลองคิดคำนวณดอกเบี้ยดู
อืม จ้ะ
เราต้องศึกษาเอาข้อมูลมาดู
อืม
หนูจะกู้จากไลน์เนี่ยนะนะครับ หนูก็เอารายละเอียดมาดูซิ
อืมอ่านดูก่อนนะ
นะครับแผนของเขาเนี่ยเรากู้เท่านี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับต้องส่งเดือนละเท่าไหร่และต้องไปดูต่อไปอีกข้อหนึ่งว่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่เราผิดนัดชำระดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ค่าปรับเป็นเท่าไหร่และสุดท้ายเราเจอดอกเบี้ยเท่าไหร่ต่อปี
อืม
ถึงตอนนั้นเลยหนูจะรู้สึกว่างั้นไม่เอาอะทนก็ต้องทนนะ
ใช่ค่ะ
บางอย่างอดก็ต้องยอมอะคืออดในที่นี้หมายความว่าอดที่จะไม่กินบางอย่าง
อืม
โอเคไหมนุ้ย
โอเคค่ะ
ลองดูนะลูกมีอะไรหนูทักมานะอย่างที่หนูทักมาทาง เฟซบุ๊ก นะ
นะคะ
คุณถนอมคะเดี๋ยวขอถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
ก็คือนุ้ยอ่าเกี่ยวกับประกันสังคมค่ะ คือ ก่อนหน้านี้นุ้ยทำเริ่มทำโรงงานมาได้เข้าหกเดือน แล้วทีนี้ช่วงก่อนหน้านี้ค่ะนุ้ยเช็คสิทธิประกันสังคมช่วงทำได้สามเดือนแรกสิทธิ์ยังไม่ขึ้น แล้วนุ้ยมาเช็ค
ต้องหกเดือนถึงจะขึ้น
ใช่ค่ะนุ้ยก็เลยมาเช็คใหม่อีกรอบนึงช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาประมาณกลางเดือน แล้วสิทธิ์มันขึ้นว่าสิทธิ์ใช้ได้คือหนึ่งตุลาคมปีนี้ แล้วพอ
อืม
นุ้ยไม่สบายเจ็บปวดรักษาที่โรงพยาบาลสิทธิ์มันเขียนขึ้นว่าสิทธิ์รักษาเองจ่ายเงินเองนุ้ยก็แบบทำไมถึงจ่ายเงินเอง แล้วนุ้ยได้มีการติดต่อประกันสังคมนะคะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ติดต่อโทรไปก็ไม่รับ โทรไปก็อย่างวันเนี้ยค่ะ
อืม
โทรไปใหม่อีกรอบนึง ของชลบุรีไม่รับสาขาศรีราชาไม่เปิดทำการเนี่ยค่ะ
หนึ่งห้า หนูหนู หนูโทรหนึ่งห้าศูนย์หกแล้วหรือยัง
มาตรา
หนึ่งห้าศูนย์หก ยังไม่ได้โทรค่ะเพราะว่าโทรไปกี่ครั้งก็ไม่เคยได้รับไม่ไม่มีใครรับสายอะค่ะ
อืม
ก็เลยโทรไปของจังหวัดชลบุรีแทน
เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวให้ทางประกันสังคมคือทำไมถามว่าคือถ้าโดยหลักแล้วก็คือว่าถ้าหนูผ่านหกเดือนไปแล้วสิทธิประกันสังคมก็หนูก็ต้องได้แล้ว
อืมอันนี้มาตรา
ได้สิทธิ์ในการ
ใช่ค่ะ
สามสามถูกต้อง
รักษา
แต่
ไหมคะอืม
ใช่ค่ะแต่หนูรักษาเนี่ยค่ะเขาเขียนว่าจ่ายเงินเองทุกครั้งที่ไปหาหมอทั้งทั้งที่แม่หนูก็อยู่ในมาตราสามเก้าเหมือนกันแต่แม่ก็รักษา
ของหนูเนี่ยแล้วมัน
อ๋อสามเก้าพี่หนอมสาม
ฟรีไม่เสียเงิน
ของหนูสามเก้าแล้วหนูหนูสามเก้าป่ะ
เก้า
ใช่ค่ะ
หืม
สามเก้าหรือสามสามคะ
เพราะว่า สามเก้าค่ะเพราะว่าของหนูมัน เงินออกเป็นวิเขาหักสองงวดแล้วหนูก็เลยลองมาตราทั้งสามสามและสามเก้าสามสามไม่ขึ้นหนูเลยเช็คสามเก้าสิทธิ์หนูอยู่ในมาตราสามเก้าค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตอนนี้หนูเป็นพนักงานบริษัทที่มีมาตรงมาตราสามสิบสามอยู่หรือเปล่าครับ
อื ม
เขาส่งทั้งสามสามและสามเก้าอะค่ะ
อืมมันต้องมามันต้องมามาตราเดียวนะคะ
มันต้องสามเดียวอ่ะลูกมันทำไมต้องส่งเป็นสองมาตราล่ะ
คือสามเก้านี่คือคือคนที่ออกจากงานแต่อยากส่งต่อเขาเลยเป็นสามเก้าค่ะแต่ถ้าสมมติยังอยู่ในระบบการทำงานอยู่ต้องเป็นสามสามนะคะคุณนุ้ยค่ะ
ใช่ ต้องเป็นสามสามครับ
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ไม่ใช่สามเก้ามันจะเป็นช่วงจังหวะว่างหรือเปล่าครับพอออกจากสาม
อืมใช
เดิมเค่ยใช้ได้สามสิบเก้าไง พอได้งานปั๊บมันก็มาเสียสามสิบสามแต่สามสิบสามมันยังไม่ถึงเวลาที่จะหกเดือนหรือเปล่าครับมันจะเป็นตรงนี้หรือเปล่าครับ
อืมใช่ยังไม่ถึงหกเดือนมันก็เลยไปขึ้นฐานสามเก้าหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าทำงานนี่เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะคะแล้วประกันสังคมหัก
หนู พนักงานประจำ
อืม
หักครบหกเดือนแล้วค่ะ
อ
อ่าถ้าหกื
ม
มามาถึงหักมาตราสามสิบสามใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือของแม่หนูของแม่หนูอ่ะเขา
นุ้ยเอางี้ครับนุ้ยเอางี้เอางี้
เขา
ค่ะเดี๋ยวต้องต้องเช็คเลขบัตรประชาชนเนาะ
หนู ส่งชื่อ ส่งเลขบัตรประชาชนมา
อืมค่ะจะได้เช็คให้ตรวจสอบให้ค่ะ
ส่งมาทางไลน์นะทางเฟซอะส่งมาเหมือนเดิมเดี๋ยวจะให้
ได้ค่ะ
อืม
ได้ค่ะได้ค่ะ
ประกันสังคมก็เช็คให้แล้วหนูโทรหนึ่งห้าศูนย์หกด้วยนะโทรดึกๆก็ได้
ค่ะ นะคะ
ได้ค่ะ
กลางคืนก็ได้เข้ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
เขาเช็คสิทธิ์ได้ทันทีว่าสิทธิ์หนูอยู่ที่ไหนนะครับ
ถ้าสามสาม อืม
ได้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ